GAC ประกาศจับมือเป็นพันธมิตรกับ HUAWEI พัฒนาระบบอัจฉริยะสำหรับยานยนต์ เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า สาม รุ่นใหม่ พร้อมแพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ ที่จะใช้กับรถยนต์ไฟฟ้าเจเนอเรชันถัดไป นำโดยรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเล็กอย่าง GAC AION UT SUV ไฟฟ้าอย่าง GAC เอส เซเว่น และ flagship อย่าง Hyptec HL ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง neotech thailand ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง neotech thailand ก็จะมาอัปเดตรถยนต์ไฟฟ้าจากค่าย GAC กันบ้างนะครับ ซึ่งในงาน GAC Group Media Conference ทาง GAC ได้มีการประกาศว่า มีการจับมือกับทาง HUAWEI ในการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าและระบบอัจฉริยะ ซึ่งทาง GAC และ HUAWEI นะครับก็มีการพัฒนาร่วมกันในส่วนของ Edigo Space Edigo Pilot HUAWEI เอ ดี เอส และ Harmony Space ซึ่งเป็นส่วนที่เกี่ยวกับระบบขับขี่อัจฉริยะ ความปลอดภัย และความสะดวกสบายภายในห้องโดยสาร รวมถึงมีการเปิดตัวรถใหม่ สาม รุ่นนะครับ โดยรุ่นแรกจะเป็นรถยนต์แฮชแบ็กไฟฟ้าขนาดเล็ก นั่นก็คือ GAC AION UT ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็เป็นที่รู้จักกันในรหัส เอ วาย ทู โดยรุ่นนี้นะครับมีการวางตำแหน่งให้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับการขับขี่ในเมือง ซึ่งรูปแบบดีไซน์ของรุ่นนี้นะครับก็มีความน่ารักแต่ยังแฝงกลิ่นอายของความดุและความซนเล็กๆ คล้ายกับน้องหมูเด้งฮิปโปแคระบ้านเรา ชุดไฟ แอล อี ดี พร้อมไฟ ดี อาร์ แอล คล้ายทรงตาดุ พร้อมไฟตัดหมอกทรงสี่เหลี่ยม สี่ จุด และช่องดักอากาศขนาดใหญ่เหนือลิ้นกันชนหน้า ส่วนด้านข้างนะครับก็มีการออกแบบให้ดูเรียบเพื่อลดแรงต้านอากาศ พร้อมออกแบบมือจับประตูแบบซ่อน ส่วนชุดไฟท้ายนะครับก็เป็นไฟท้าย แอล อี ดี รูปตัว C พร้อมติดตั้งสปอยเลอร์ที่หลังคา และที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง ซึ่งในส่วนของหน้ารถและท้ายรถนะครับก็มีการคาดโลโก้ AION โดยมิติตัวถังของ GAC AION UT นะครับจะมีขนาดความยาว สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร จับคู่กับล้อขนาด สิบหก และ สิบเจ็ด นิ้วตามรุ่นย่อย ในส่วนของดีไซน์ภายในนะครับก็จะเป็นห้องโดยสาร ห้า ที่นั่ง ซึ่งในประเทศจีนนะครับมีให้เลือกถึง หก สีด้วยกัน อีกทั้งยังสามารถเลือกปรับแต่งได้ถึง สาม สไตล์ และด้วยระยะฐานล้อที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ทำให้ห้องโดยสารของ GAC AION UT มีความกว้างขวางเป็นพิเศษ ซึ่งพื้นที่ของ Legroom ด้านหลังนะครับให้มาถึง เก้าร้อยห้า มิลลิเมตรเลยทีเดียว และความกว้างของห้องโดยสารที่ หนึ่งพัน สามร้อยสามสิบ มิลลิเมตรนะครับ ทาง GAC AION ก็ยังโชว์ว่า นั่งด้านหลัง สาม คนก็ยังพอไหว พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ ให้มาถึง สี่ร้อยสี่สิบ ลิตร ส่วนด้านหน้านะครับ ก็จะมีการติดตั้งจอควบคุมขนาด แปดจุดแปด นิ้ว พวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชัน สอง ก้าน และจอกลางขนาด สิบสี่จุดหก นิ้ว โดยจะรองรับทั้ง HiCar ของ HUAWEI CarLink และ CarPlay และในส่วนของคอนโซลกลางนะครับ ก็จะมีแท่นชาร์จ wireless ที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งและช่องเก็บของ ในส่วนของขุมพลังและสมรรถนะของ GAC AION UT นะครับ จะมากับมอเตอร์ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แรงม้า และทำความเร็วสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จับคู่กับแบตเตอรี่แบบ แอล เอฟ พี ที่จะรองรับการวิ่งไกลถึง หกร้อย กิโลเมตร รองรับระบบการขับขี่ เอ ไอ on the road ส่วนรุ่นต่อมานะครับ นั่นก็คือ GAC เอส เซเว่น SUV ไฟฟ้าขนาดใหญ่ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า GAC Trumpchi เอส เซเว่น รุ่นนี้นะครับก็เป็นการออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยไฮไลท์นะครับก็จะอยู่ที่ส่วนของไฟหน้ารถ จะเป็นไฟ แอล อี ดี ที่สามารถปรับแต่งเอฟเฟกต์ได้แบบ dynamic โดยเราสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้หลายรูปแบบนะครับ ซึ่งหลอดไฟที่แสดงเอฟเฟกต์ของชุดไฟหน้านะครับ จะประกอบด้วยไฟดวงเล็กๆ ถึง สองพันสองร้อยสี่สิบแปด ดวง คั่นกลางด้วยไฟ ดี อาร์ แอล ที่พาดยาวตลอดทั้งฝั่งของหน้ารถ รวมถึงยังมีการติดตั้งไฟ ดี อาร์ แอล ร่วมกับไฟสปอตไลท์ ส่วนดีไซน์ด้านข้างของตัวถังรถนะครับ ก็มีการออกแบบให้ดูแข็งแรงบึกบึน โดยทำโป่งของซุ้มล้อหน้าและซุ้มล้อหลังให้ยื่นออกมาเล็กน้อย รวมถึงมีการติดตั้งเทคโนโลยี ไอ จี Tech สองจุดศูนย์ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ร่วมมือกันกับHUAWEIนะครับ โดยเป็นเทคโนโลยี Ultra Fast Charging รวมถึงจะมีการติดตั้งระบบอัจฉริยะในระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ และรองรับการวิ่งที่ หนึ่งพัน กิโลเมตร ส่วนรุ่นสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นรถยนต์ flagship จากแบรนด์เรือธงอย่าง Hyptec นั่นก็คือ GAC AION Hyptec เอช แอล SUV Crossover ไฟฟ้าขนาดใหญ่ ที่มาพร้อมความสะดวกสบายในระดับ เอ็ม พี วี โดยเป็นการประสานระหว่างความเป็นรถยนต์ เอ็ม พี วี และรถยนต์ SUV Crossover ในส่วนของไฟหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบไฟหน้า สอง ชั้น ที่มีการติดตั้งชุดไฟ ดี อาร์ แอล ให้สัมพันธ์กัน รวมถึงในส่วนของกระจังหน้านะครับ ก็จะมีการติดตั้งลูกเล่นไฟ แอล อี ดี Interactive ที่จะสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบกราฟิกได้ พร้อมโลโก้ Hyptec ที่ใต้ฝากระโปรงหน้า ออกแบบช่องรับลมขนาดใหญ่เหนือลิ้นกันชนหน้าเพื่อระบายความร้อน ส่วนเส้นสายตัวถังนะครับก็จะเป็นแบบเรียบหรู มือจับประตูก็จะเป็นแบบเรียบติดกับตัวถัง พร้อมติดตั้งราวหลังคาและ LiDAR ที่ส่วนของหลังคาด้านหน้า ส่วนชุดไฟท้ายนะครับก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ที่เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง แต่ยังคงมีการออกแบบไฟ แอล อี ดี เป็นแถบแนวตั้ง สาม แถบ เพื่อให้สัมพันธ์กับไฟ ดี อาร์ แอล ที่ส่วนหน้ารถ ซึ่งในส่วนท้ายนะครับยังคงติดตั้งสปอยเลอร์หลังและกล้องมองหลังมาให้ด้วย จับคู่กับล้ออลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ซึ่งถ้าสังเกตจาก วี ที อาร์ แล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ารุ่นนี้น่าจะให้ช่วงล่างแบบถุงลมมา และสามารถปรับสูงต่ำได้ พร้อมติดตั้งไฟ Welcome Hyptec เอช แอล ที่ส่องสว่างจากประตูลงไปยังพื้นสำหรับดีไซน์ภายในห้องโดยสารนะครับ ก็จะมีการเพิ่มความหรูหรา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเบาะนวดพร้อมรูระบายอากาศ ปุ่มควบคุมแอร์ และเครื่องเล่นเพลงแบบทัชสกรีนที่ติดตั้งบนคอนโซลหน้า และในส่วนของคนขับนะครับ ก็จะให้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สอง ก้าน พร้อมจอมาตรวัดทรงสี่เหลี่ยม ส่วนคอนโซลกลางนะครับก็จะเป็นแบบลอยตัว ซึ่งด้านบนนะครับก็จะยังคงมีแท่นชาร์จ wireless ที่วางแก้วน้ำและช่องเก็บของ ในส่วนที่นั่งตอนหลังนะครับ ก็จะมีช่องเก็บความเย็น พร้อมจออีกหนึ่งจอที่ติดตั้งบนเพดาน โดยเบาะแถวที่สองนะครับจะเป็นแบบ captain seat พร้อมปุ่มควบคุมแบบทัชสกรีน ด้านหน้าของที่พักแขน และเบาะแถวที่ สาม อีก สาม ที่นั่ง อีกทั้งหลังเบาะแถวแรกนะครับ เหมือนจะมีการติดตั้งโต๊ะขนาดเล็กแบบพับได้ เพื่อให้ผู้โดยสารที่นั่งตอนที่สองนะครับใช้งานได้อย่างสะดวก และในส่วนสเปคอื่นๆของ Hyptec เอช แอล นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีการเผยสเปคที่ชัดเจน และทั้ง สาม รุ่นนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศจีน ซึ่งก็ยังไม่มีราคาอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ถ้าหากมีข่าวอัปเดตเพิ่มเติมเมื่อไหร่ทาง neotech thailand จะรีบมาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกัน ส่วนในประเทศไทยนะครับก็มีการเตรียมเปิดตัว GAC AION วี ทู SUV ไฟฟ้า ห้า ที่นั่ง ที่มากับการออกแบบตามคอนเซปต์ไซเบอร์เน้นความแข็งแกร่งและความอเนกประสงค์ในรูปแบบของรถยนต์ไฟฟ้า SUV ซึ่งการออกแบบดีไซน์ในส่วนหน้านะครับ ก็จะใช้เทคนิคของรูปทรงเรขาคณิตหลายรูปแบบ เส้นสายตัวถังด้านข้างนะครับ ที่ออกแบบให้ดูบึกบึน พร้อมติดตั้งราวหลังคา ในส่วนของประตูนะครับ ก็จะเป็นประตูแบบซ่อน และมีการใช้สีดำตกแต่งส่วนต่างๆของรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกันชนหน้า ซุ้มล้อหน้า สเกิร์ตข้าง และกันชนท้าย จับคู่กับล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว โดยมิติตัวถังของ GAC AION V นะครับ จะมีขนาดความยาวอยู่ที่ สี่พันหกร้อยห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งระยะฐานล้อนะครับ ก็จะยาวกว่า GAC AION Y เล็กน้อย ส่วนดีไซน์ภายในห้องโดยสารนะครับ ก็จะเป็นห้องโดยสาร ห้า ที่นั่ง ที่มีการออกแบบเน้นความอเนกประสงค์ รองรับการขับรถทางไกลที่ดีเยี่ยม เบาะคู่หน้านะครับ มีระบบนวดถึง แปด จุด ปรับความแรงได้ถึง สาม ระดับ อีกทั้งยังรองรับการปรับเบาะต่างๆนะครับ ให้เป็นเตียงได้ ซึ่งสามารถปรับได้โดยใช้คำสั่งเสียง ส่วนเบาะที่นั่งตอนหลังนะครับ ก็สามารถปรับเอนได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด องศา และในส่วนของคนขับนะครับ ก็จะมีการติดตั้งจอ แอล ซี ดี ขนาด แปดจุดแปดแปด นิ้ว พร้อมพวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชัน สอง ก้าน และจอกลางขนาด สิบสี่จุดหก นิ้ว พร้อมระบบ Indigo Space รองรับการสั่งงานด้วยเสียง รองรับ Apple CarPlay Spotify โดยใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปดหนึ่งห้าห้า พี ส่วนคอนโซลกลางนะครับ ก็จะมีการติดตั้งแท่นชาร์จไวเลสไร้สาย ที่วางแก้วน้ำและช่องเก็บความเย็น ซึ่งสามารถปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ลบสิบห้า องศาถึง ห้าสิบ องศา ส่วนด้านขุมพลังและสมรรถนะนะครับ ก็จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัว ให้พละกำลังสูงสุด สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ เจ็ดสิบห้าจุดสาม กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับเทคโนโลยีการชาร์จเร็ว สาม ซี นะครับ โดยสามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน เจ็ดจุดเก้า วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งไกล หกร้อยสอง กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ส่วนราคาของ GAC AION V นะครับ จะมีการประกาศใน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นี้ โดยทาง GAC AION ประเทศไทยก็ได้ประกาศว่าราคาจะไม่เกิน หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแน่นอน และนี่ก็เป็นสรุปไฮไลท์เด่นๆของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่จากค่าย GAC นะครับ ซึ่งพักหลังนี้นะครับก็สังเกตเห็นได้ว่าทาง HUAWEI เริ่มมีการประกาศจับมือกับอีกหลายค่าย เพื่อดูแลระบบอัจฉริยะในรถยนต์รุ่นต่างๆ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook neotech thailand กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Change, change the world.
เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา Neotech Thailand Future is coming. Let's go with Neotech Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed We're on the Neotech Thailand.